ช่วง อาสาพากิน สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง สื่อกลางของประชาชน บริษัทไทยกตัญญูจำกัด บริษัทมั่นคง สินค้าคุณภาพ คัดสรรผลผลิตจากธรรมชาติ สารปรับปรุงดินช้างให้ภูเขาไฟ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต พิชิตความจน ฟรุตซ่า เครื่องดื่มโซดากลิ่นผลไม้ T24 เครื่องดื่มชูกำลัง มีวิตามินซีและคอลลาเจน PM อาหารเสริมสมุนไพรแท้ 100% สำหรับท่านชาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ทุนมนุษย์รักโลก ช่วยตน ช่วยคน ช่วยโลก Increase อุปกรณ์เพิ่มสมรรถนะรถยนต์ ประหยัดเชื้อเพลิงทุกชนิด รักษาสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ ช่วงอาสาพากินในวันนี้ ดิฉันธรรมพรผู้กำจัด หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอไพศาลี จะเชิญท่านผู้ชมนะคะ มาทานอาหารที่ครัวลุงแซมค่ะ ซึ่งเปิดมานานกว่า 20 ปีนะคะ ซึ่งมีเมนูเด็ดหลาย ๆ เมนูนะคะ เช่นปลาช่อนอบฟางค่ะ จะเด็ดขนาดไหนนะคะ ขอเชิญท่านผู้ชมนะคะ ตามดิฉันมาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ มาอยู่กับเจ้าของร้านครัวลุงแซมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเรียนถามนะคะ ว่าครัวลุงแซมนี่เปิดมานานกี่ปีแล้วคะ
เปิดมาประมาณ20 ปีแล้วนะฮะ
ที่ชื่อครัวลุงแซมนี้ได้ชื่อมาจากไหนคะ
เป็นชื่อของคุณพ่อครับ
ค่ะ
อ่าชื่อคุณพ่อ
แล้วอาหารเมนูเด็ดของทางร้านนี่มีอะไรบ้างนะคะ
เด่นๆเลยที่คนมาร้านลุงแซมต้องสั่งก็คือปลาช่อนอบฟางนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นสลัดกุ้งตะกร้าเผือกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้ก็เป็นแกงป่าปลาเนื้ออ่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วจานนั้นก็คือยำครัวลุงแซมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหลักๆที่ลูกค้ามาก็จะต้องสั่งกัน
คือเมนูนี้เป็นเมนูหลักนะคะลูกค้าจะต้องทาน
ครับ ครับ
ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ไม่ทราบว่าครัวลุงแซมนี้เปิดเวลาเท่าไหร่คะ
เราจะเปิดบริการตั้งแต่4 โมงเช้านะครับถึง4 ทุ่มนะครับ
ค่ะ วันหยุดก็เปิด
เปิดทุกวันนะครับ
ทุกวันนะคะอืมค่ะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะคะว่าเมนูนี้รสชาติเป็นยังไงค่ะ เมนูนี้เมนูอะไรนะคะ
อันนี้เป็นปลาทับทิมทอดน้ำปลานะครับ
ปลาทับทิมทอดน้ำปลานะคะ
ครับผม
น้ำจิ้มใช้ได้เลยค่ะกลมกล่อมมากค่ะปลา กรอบนุ่มนะคะ ค่ะหวานปลาสดมากเลยค่ะ อันนี้เมนูอะไรนะคะ
และด้านนี้เป็นเมนูสลัดกุ้งครับ
เมนูสลัดกุ้ง เดี๋ยวขออนุญาตลองชิมนะคะ
ครับผมฮะ
เมนูสลัดกุ้งนี่มีอะไรบ้างคะ
ไฮไลท์ของเราก็คือกระทงเผือกนะฮะสามารถทานได้
อ๋อค่ะ
ฮะ
เป็นมะเขือเทศนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตชิมนะคะ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นผลไม้รวมใช่ไหมคะ
ครับผลไม้รวมครับฮะเมนูนี้
ข้างในทั้งหมด
สาวๆชอบนะ
น้ำสลัดสุดยอดจริงๆค่ะ กุ้งนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะแล้วที่สำคัญคือกุ้งนี้สดนะคะ
อืม
ปกติที่ร้านอื่นนะคะจะเป็นพวกหมูพวกไก่แกงนะคะแต่ที่นี่ ปลาเนื้ออ่อนค่ะ
ครับผม
พริกแกงนะคะแล้วก็เครื่องปรุงนะคะของสมุนไพรนะคะได้ซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะรสชาติอร่อยค่ะ
ครับผม
ขออนุญาตชิมนะคะ
ครับ
ปลาเนื้ออ่อน อร่อยมากเลยค่ะอันนี้ชื่ออะไรนะคะอาหาร
เป็นยำลุงแซมนะฮะ
ค่ะทำไมถึงชื่อครัวลุงแซมคะ
เป็นยำประจำร้านนะฮะก็ไม่ค่อยมีที่อื่นหรอกเพราะเราจะใช
แล้วมี ส่วนผสม้
คือน้ำยำจะรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะฮะแล้วมีเม็ดมะม่วงทอดมีกุ้งทอดมีปลาหมึกทอดแล้วก็มีพริกทอดนะฮะ
รวมทะเลมาอยู่จานนี้เลยนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตเชิญชิมหน่อยนะคะ
ครับผม
อันนี้คือเป็นเมนูของครัวลุงแซมด้วยนะคะชื่อตรงกับร้านอาหารเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
ขออนุญาตค่ะ อือหือ ปลาอร่อยนะคะแล้วก็รสชาติใช้ได้เลยค่ะ
ครับ
เปรี้ยวหวาน อร่อยกรอบแล้วก็ที่สำคัญคือกุ้งสดนะคะ
ฮะ
ต่อไปเป็นเมนูสุดท้ายนะคะ
ครับต้มยำนะครับต้มยำปลาช่อนปูไข่นะครับ
ต่อไปเป็นเมนูของต้มยำปลาช่อนนะคะคุณผู้ชมฉันจะขออนุญาตชิมด้วยนะคะมาชิมด้วยกันนะคะ
เป็นไงบ้างครับ
รสชาตินะคะ ตอนนี้นะคะน้ำซุปนะคะอร่อยมากเลยค่ะ มีเครื่องสมุนไพรนะคะกลมกล่อมมากเลยค่ะอร่อยนะคะเชิญผู้ชมมามีโอกาสมาชิมด้วยกันนะคะ ที่ดิฉันเห็นเนี่ยเมนูส่วนใหญ่จะเป็นอาหารประเภทปลาทั้งหมดทำไมถึงใช้ประเภทปลาทั้งหมดคะ
อ๋อคือเราอยู่ไกลทะเลนะฮะเราอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาส่วนใหญ่เราก็จะใช้อาหารเมนูปลาเป็นหลักคือมานครสวรรค์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่รู้กันว่าเป็นบ้านปลานะฮะ
คือส่วนใหญ่นะคะ เมนูหลักของร้านครัวลุงแซมนะคะ จะเป็นปลาเพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่าใกล้แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วอาหารที่มาก็เป็นอาหารที่สดนะคะ เป็นปลาหลายๆ หลากหลายนะคะ ซึ่งจะมีคนมาส่งให้ใช่ไหมคะ
ครับผม
มาส่งถึงครัวเลยค่ะ ทุกเมนูที่นี่อร่อยและเด็ดจริงๆค่ะร้านครัวลุงแซมนี่เปิดช่วงไหนบ้างคะ
เราเปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับถึง 4 ทุ่มนะครับ
ถึง4 ทุ่มไม่เว้นวันหยุดเลยใช่ไหมคะ
ไม่เว้นวันหยุดเลยครับ
ผู้คนที่มามีสถานที่จอดรถเพียงพอเลยใช่ไหมคะ
ครับมีสถานที่จอดรถเพียงพอนะฮะ
ก็มีเหมือนกับว่ามีห้องประชุมให้สำหรับผู้ที่เข้ามาสัมมนาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมที่นี่เรารับจัดประชุมสัมมนารับจัดเลี้ยงทั้งในและนอกสถานที่นะครับรับจัดแต่งงานด้วย
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีรีสอร์ทไว้ คอยให้บริการนะครับ
ก็อยากให้ พี่เสกนะคะ ช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนะคะ ที่อยากจะมาทานอาหารครัวลุงแซมเนี่ยนะคะ
ร้านของเราก็จะอยู่ที่หน้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับของอำเภอท่าตะโกซึ่งไกลจากตัวเมืองนครสวรรค์ประมาณ37 โลนะฮะถนนสายนครสวรรค์ท่าตะโกนะครับ ครับผมเบอร์โทรก็คือ 056369111 นะฮะ เบอร์มือถือก็ 0899595626 นะครับ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมถ้าผ่านมาทางจังหวัดนครสวรรค์ ขอเชิญแวะชมแวะชิมนะคะ อาหารครัวลุงแซมนะคะ ซึ่งมาง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ อาหารรสชาติดีอร่อยสดนะคะ จากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ช่วงอาสาพากินก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในเมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาของทางรายการก็หมดลงแล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
รายการนักข่าวอาสาขอขอบคุณ หนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง สื่อกลางของประชาชน โทรศัพท์ 025437404-6 บริษัทไทยกตัญญูจำกัด บริษัทมั่นคง สินค้าคุณภาพ คัดสรรผลผลิตจากธรรมชาติ โทรศัพท์ 02 934 1881 สารปรับปรุงดินช้างให้ภูเขาไฟ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตพิชิตความจน โทรศัพท์ 02 934 1881 ฟรุตซ่า เครื่องดื่มโซดากลิ่นผลไม้ T24 เครื่องดื่มชูกำลัง มีวิตามินซีและคอลลาเจน โทรศัพท์ 081 622 4527 PM อาหารเสริมสมุนไพรแท้ 100%สำหรับท่านชาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง โทรศัพท์ 087 756 6546 ทุนมนุษย์รักโลก ช่วยตน ช่วยคน ช่วยโลก โทรศัพท์ 036 681 354 Increase อุปกรณ์เพิ่มสมรรถนะรถยนต์ ประหยัดเชื้อเพลิงทุกชนิด รักษาสิ่งแวดล้อม โทรศัพท์ 02 543 7404-6